สวัสดีครับคุณผู้ชมผมหมูรุ่งนิรันดร์วันนี้เราอยู่ที่รุ่งนิรันดร์กลการสาขาอุดรธานีสำนักงานใหญ่ เราจะมาชมรถยนต์ Honda HRV รุ่นท็อปกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถ Compact SUV จาก Honda เครื่องยนต์ 1,800 cc เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์เบนซิน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเป็นรุ่นท็อปเนี่ย คุณจะได้ฟังก์ชันอะไรที่คนอื่นนั้นไม่มีไม่ได้ นี่คือ Honda HRV 1.8 EL รถคันนี้จดทะเบียนปี 2015 ราคาเงินสดอยู่ที่ 589,000 บาทครับ และผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,400 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,400 บาท ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 9 บาทเท่านั้นออกง่ายสบายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านของภายนอกเนี่ยนะฮะคันนี้ก็ตามสไตล์ Compact SUV นะครับ จะเป็นรถที่เล็กกว่า SUV นิดหนึ่ง จะได้ความคล่องตัวเพิ่มเติมเข้ามาโฉบเฉี่ยว ด้านของไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED ด้านของกระจกมองข้างนี่ก็จะปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะปรับขึ้นลงอัตโนมัติด้วย มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมครับแน่นอนตัวท็อปก็ต้องเหนือชั้นกว่า ล้อก็จะเป็นล้อ 17 นิ้ว เป็นลายพิเศษของรุ่นท็อปจะเป็นลายนี้นะของ Honda HRV นั่นเองนะครับ ส่วนของกันชนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะถ้าเกิดว่าตัวท็อปก็จะได้ไปทั้งหมดเลยนะ ทั้งสเกิร์ตข้างสเกิร์ตทางฝั่งข้างหลังด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านในห้องผู้โดยสารขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงครับ โอเค push start แน่นอนสะดวกสบายนะครับ แล้วคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมมาพูดถึงหลักๆก่อนเลย อันดับแรกที่คุณจะเจอ ซึ่งรุ่นอื่นไม่มีแน่นอนนี่ความเท่มีอยู่ตรงนี้นี่นะครับ เห็นไหมนี่คืออะไรครับ นี่คือปุ่มซันรูฟนะครับคุณผู้ชม กดปุ๊บ โอ้โห ดูสิครับ อันนี้คือ step แรกก่อน step ที่เรียกว่าม่านบังแดด คุณสามารถเปิดปิดได้ เปิดครึ่งนึงก็ได้ครับ หรือว่าคุณจะเปิดเต็มๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเวลาที่คุณอยากจะรับแสงอาทิตย์จากภายนอกบ้างนะครับเผื่อใครจะอ่านส่งหนังสือก็ไม่ต้องเปิดไฟใช้แสงจากดวงอาทิตย์เอา เพราะว่าตรงนี้เขาก็ติดฟิล์มนะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยเรื่องของรังสี UV แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีฟิล์มกรองแสงอยู่นะสำหรับซันรูฟทีนี้ใครที่อยากจะรับลมรับอากาศจากภายนอก หน้าร้อนเนี้ยอาจจะไม่เหมาะช่วงกลางวัน แต่ช่วงกลางคืนถ้าเกิดว่าช่วงเย็นๆเนี้ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วพาลูกๆมาเล่นเนี้ยครับคุณก็สามารถกดตรงนี้ได้ เปิดขึ้นมาได้ ตอนเย็นผมเชื่อว่าลูกทุกคนชอบ หรือแม้แต่ตัวคุณบางคนก็ชอบ อยากจะรับลมริมสวนสาธารณะพามาขับรถเล่นนี่ครับตอนเย็นๆเนี่ยเหมาะมากๆ กดง่ายๆเป็นออโต้นะ เห็นไหมครับ ปิดก็ง่ายใช้งานง่ายๆสรุปหรืออยากจะให้แค่ตัวลมเนี่ยนะครับอากาศจากภายนอกเนี่ยส่งไปถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังก็แค่เปิดแค่นี้ครับเนี่ยแต่ผมสาธิตให้ดูเปิดแค่นี้พอ มันก็จะเป็นลม เข้าไปที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังเห็นไหมครับเวลาปิดก็คือปิดแค่นี้เปิดครึ่งนึงก็ได้ครับ แค่นี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอเค ปิดก็ง่าย นิ้วเดียวกดคือจบ นี่คือรุ่นท็อป EL นะครับ Sunroof ที่รุ่นอื่นไม่มี ภายในมีความพิเศษอะไรอีกที่รุ่นอื่นไม่มี นี่เลยครับ Side Curtain Airbag นะครับผม ถุงลมนิรภัยด้านข้าง มี 4 จุดครับ 1 2 ด้านผู้โดยสาร แล้วก็ข้างหลังด้วยครับ ความปลอดภัยนะครับ นอกเหนือจากที่รุ่นอื่นก็แค่มีตรงนี้ใช่ไหมตรงพวงมาลัยนะครับ ตรงด้านหน้าฝั่งคนขับตรงนี้มันก็คือมาตรฐานความปลอดภัยอยู่แล้ว แต่นี่เสริมความปลอดภัยมาเพื่อกระแทกตรงนี้ สิ่งที่รุ่นอื่นไม่มีเพิ่มเติมก็คืออย่างเช่น paddle shift ใครที่ขับรถต้องการความรู้สึกเหมือนเกียร์ธรรมดา ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ฮะ paddle shift บวกลบบวกลบ ลบ บวก อันนี้คือ paddle shift อยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้รุ่นอื่นไม่มี ที่แตกต่างออกไปก็จะอยู่ที่คอนโซลเช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะฮะ แล้วก็ลายสีดำเป็น piano black ความพิเศษนะครับผม จอชุดเครื่องเสียงแอร์อัตโนมัตินี้ก็เป็นจากโรงงานเลยนะครับ อุปกรณ์เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับผม คันนี้เวลาที่คนจะใส่เบรกมืออาจจะถามหาเบรกมือนะ เบรกมือจะอยู่ตรงนี้ฮะ ง่ายๆนะครับผม สมมติคุณใส่เบรกมือก็แค่ดึงขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัว P ละ เบรกมือก็ทำงาน เสร็จปุ๊บถ้าคุณจะปลดเบรกมือคุณทำยังไง ง่ายมาก กดเบาๆนะครับ โอเค ขึ้นแล้ว แค่นี้เองครับ นี่คือเบรกมือ นี่คือสิ่งที่รุ่นอื่นนั้นไม่มีนะครับผม มาดูที่กระจกมองหลังกันบ้างครับ ขึ้นชื่อว่ารุ่นท็อปกระจกมองหลังก็จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นตรงที่กระจกมองหลังของรุ่นท็อปตัวนี้นะฮะเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างของตัวท็อปนั้นเป็น LED นะ ทั้งตรงนี้แล้วก็ตัวของด้านหน้าด้วยนะฮะ ด้านหน้าฝั่งคนขับด้วย เบาะแน่นอนครับตัวท็อปเป็นเบาะหนังพวงมาลัย multifunction ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมสะดวกสบายมีcruise control นะครับผมการควบคุมความเร็วผ่านทางพวงมาลัย รถคันนี้สั่งการด้วย Siri ได้ด้วยนะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดียวกันครับ ช่องเก็บของนะครับช่องเก็บของโล่งแน่นอน หรือจะปรับเป็นการขนแบบเต็มรูปแบบก็แค่เอาลงนะครับ ง่ายๆครับ ก็สามารถที่จะได้พื้นที่เพิ่ม เก็บของเพิ่มได้เยอะแยะเลย ปรับลงง่ายๆ แค่นี้เห็นไหมฮะ แค่นี้คุณก็ใส่ของได้ ใครว่ารถเก๋งหรือว่ารถ Compact SUV มันขนไม่ได้ ขนได้นะ แล้วก็ได้ความสูงเยอะด้วยนะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็น รถที่ใช้บรรทุกนะครับ ง่ายครับ การจัดเก็บหรือจัดเปลี่ยนรูปแบบของ ตัวเบาะเนี่ยก็ ดูสิเบามากเลยอ่ะแทบจะไม่ต้องทำอะไรครับเบาๆนะครับ ง่ายๆ สบายๆ เหมาะสำหรับผู้หญิง นะฮะก็ใช้งานได้นะครับ บางทีผู้หญิงก็มีปัญหาเรื่องของการทำอะไรแบบนี้ คิดว่าโอ้มันยากพับเบาะไม่ไหวมันหนักอันนี้ไม่เลยนี้สบายๆนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆฮะกับ Honda HRV 1.8 EL ตัวท็อปนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2015 ออกรถเริ่มต้นใช้เงิน 9 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,400 ราคาเงินสดที่ 589,000 บาทนะครับ สอบถามได้ที่รุ่งนิรันดร์กลการทุกสาขาใกล้บ้านคุณ หรือพิมพ์สนใจไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ วันนี้ผมหมูรุ่งนิรันดร์ลาไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ